สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับป๊อป Barbiepop อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมาทำการ unbox นะคะ กล่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นกล่องพัสดุนะคะจากงาน K-Beauty and Quarantine in Bangkok ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเขาจัดโดยกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงานของเกาหลีใต้นะคะ งานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมแบรนด์ความงามและสุขภาพของเกาหลีในประเทศไทย บอกเลยนะคะว่างานเอ็กโปอันนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าเขาจะมาแสดงสินค้าในงานนะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ๆ เหมือนแบรนด์ไทยในไทย แบรนด์ของเกาหลีในเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ แบรนด์ใหม่ๆที่เขาผลิตขึ้นมา งานเอ็กโปงานนี้นะคะ ป๊อปคิดว่ามันเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะ เราก็จะได้เห็นสินค้าอื่นๆ แบรนด์อื่นๆในประเทศเกาหลีนะคะ ที่เขาผลิตขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ดัง หรือว่าแบรนด์ที่ติดตลาดแล้วนะคะ อาจจะเป็นแบรนด์ใหม่ๆที่เขาผลิตขึ้นมานะคะ เราก็ได้อัปเดตข่าวสารแบบสินค้าภายในเกาหลีจากงานนี้เลย แต่ว่าเกิดขึ้นจัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆ แต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทำให้เขาจัดงานไม่ได้นะคะ เขาก็เลยเป็นการโปรโมทออนไลน์แทนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ร่วมกิจกรรมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kintech bangkok ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะมาทำการ unbox กล่องนี้กันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยป๊อปก็จะแต่งหน้าแบบ minimal everyday look ให้เพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ ก็คือมาหน้าสดแบบนี้แล้วก็คือต้องมาแต่งหน้าให้ดูแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค มาดูที่อันแรกกันนะคะ อันแรกเนี่ยเขาก็ชื่อว่า Derma Ectovica นะคะ Daily Mask นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คแผ่นที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ด้วยสารสกัดจาก super centella นะคะ และ ectoin นะคะ ช่วยช่วยปลอบประโลมและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และส่วนผสมจาก Dermaclara นะคะ ที่ช่วยในการปกป้องผิว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันเลยนะคะ นี่เปิดมาด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบกล่องที่แบบซีลมาแบบว่าดูดีมากๆเลย แล้วเขาก็จะมีตัวหยิบนะคะ แผ่นมาร์กด้วยนะ คือหยิบแผ่นมาร์กมาหนึ่งแผ่น กลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นออกโสมๆแบบผักๆ กลิ่นแบบเหมือนสมุนไพรเบาๆ ก็จะได้เป็นแบบแผ่นมาร์กแบบนี้ออกมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาร์กตัวนี้ไว้ก่อน สัมผัสที่ผิวนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมแบบ centella เบาๆนะคะ ช่วงนี้นะคะป๊อปค่อนข้างหน้าแห้งมากเลยนะ แต่เท่าที่อ่านส่วนผสมแล้วเนี่ย ตัวนี้จะแบบให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดเลย โอเค ระหว่างที่เรารอมาร์กหน้านะคะ ป๊อปก็จะให้ดูตัวอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งในไลน์ที่เป็นสกินแคร์นะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้เขาคือ Cica หนึ่งร้อย Shooting Ampoule นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็เป็นแบบแอมพูแบบน้ำใสๆเลยนะ กลิ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับตัวมาร์กเลยนะคะ และตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ค่ะนี่เลย ตัวนี้เขาชื่อว่า Derma Ectocica Tone Up Sun Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีค่า เอส พี เอฟ มาสูงถึง ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเขาช่วยปรับให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยก็คือดูแบบเนียนขึ้นดูเบลอนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยเขาช่วยปกป้องแสงแดดถึง ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นแบบ tone up ที่ให้กันแดดมาสูงมากเลยนะ และตัวต่อไปนะคะก็คือแป้งเบลอค่ะ ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Ready Get Set Blur Powder นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบเป็นตลับแบบปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลย และตัวต่อมานะคะก็คือ Tie Dye Quad Eyeshadow Palette นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าสีเขาเป็นยังไง เพื่อนๆดูสีแบบว่าน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นโทนแบบว่าน้ำตาล glitter เป็นโทนน้ำตาล glitter มีสีนูมีสีน้ำตาล มีสีแบบพีชพีชแล้วก็มี glitter นะคะ อุ้ย glitter นางดีนะ โห glitter นางแบบ แล้วก็อีกสองชิ้นนะคะ ป๊อปดูแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่คล้ายๆกัน อันนี้นะคะเป็น Spotlight Cheek Powder Blush นะคะ ทั้งสองอันเลย เป็นเบอร์ศูนย์สามกับศูนย์สอง โอเค ศูนย์สองนะคะ ก็ชื่อว่า Disco Pink อุ้ยสีน่ารัก สีน้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบ shimmer glitter นิดๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีแบบน่ารักมาก สีต่อไปนะคะ เป็นสีเบอร์สาม ตัวนี้เขาชื่อว่า Coral Chacha นะคะ ก็จะเป็นสีแบบ อืม เป็นสีแบบส้ม เป็นแบบส้มแบบที่แบบเบามากๆ ส้มพีชแบบเบาบางมากๆเลยอะ เห็นไหมคะ แต่สีน่ารัก และสองชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็เป็นลิปสติกนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า One Step Soft Matte Lipstick นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะสีพร้อมๆกันเลยดีกว่า มีเบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะ ที่ป๊อปได้มา โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันทั้งสองสีเลยนะคะ นี่เลย ได้เป็นสองสีนี้นะคะ เบอร์หนึ่งและเบอร์สอง เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เนื้อแบบนุ่มแบบนุ่มมากเลยอะ สีน้องเบอร์หนึ่งน่ารักมาก แล้วก็ต่อมานะคะ เบอร์สองเขาชื่อว่า Jazz Rose สีเบอร์สองก็สวยอะ สองสีนี้นะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยนะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองสีเลย โอเค ครบเวลามาร์กหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการ ลอกมาร์กหน้าออกก่อน คือมาร์กหน้ามาแบบหลายนาทีแล้วอะ แผ่นมาร์กยังแบบ ชุ่มฉ่ำอยู่เลยอะ โอเค หลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จแล้วนะคะ มาร์กเนี่ยที่มันกองอยู่บนผิวเนี่ยก็จะซึมลงผิวนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้กันนะคะ นี่เลย น้องแอมพิวของเรานะคะ คือเนื้อเขาแบบเป็นน้ำแบบเหมือนน้ำเปล่าเลยอะ แต่ว่ามีกลิ่นนะ มีกลิ่นเบาๆ ต่อมาเราจะมาใช้ tone up กันนะคะ tone up ของเขานะคะ ก็จะมีเนื้อแบบเป็นสีเขียวเหมือนแบบ feel base เขียวนะคะ เข้าใจง่ายๆ กลิ่นแบบ กลิ่นแบบชาเขียวมาก อุ้ยชอบมาก เพื่อนๆสังเกตนะคะ หน้าแบบ bright ขึ้นมาเลย ด้วยป๊อปทาสองข้างอะไปดูตรงนี้ ตรงนี้แบบสว่างขึ้น อันดูตรงนี้ยังไม่ได้ทา เห็นปะ ผิวมันดูแบบเท่ากันอะ อุ้ย ผิวแบบ ผิวฉ่ำผิวสวยมาก เหมือนแบบนอนวันละแปดชั่วโมงนะคะ ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว จริงๆแล้วอะคือมันไม่ต้องลงแบบพวก รองพื้นหรือว่า cushion อะไรเพิ่มแล้วนะ ซึ่งแบบสีมันสวยมาก แต่ป๊อปจะขอลงเป็นแบบ cushion นิดนึงนะคะ จะลงแค่แบบเบาๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอลงอีกนิดนึงคือหนวด หนวดคือชัดมากสาวๆ ต่อมานะคะ ป๊อปก็จะลงเป็นแป้งตัวนี้เลย นี่ ตัวคนเดิมคนดีของเรานะคะ Ready Get Set Blur Powder นี่เลย ก็จะแบบวนน้องนิดนึงนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ย เขาแบบ ทั่วกับตัวพับนะคะ เวลาตบลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นแบบดอทดอทดอทบนหน้านะคะ ความมหัศจรรย์คือแบบ พอตบลงไปบนหน้าแล้วอะ ผิวมันดูเนียน ขึ้นเลย แล้วก็พวกความเงาอะไรต่างๆนะคะ ก็คือแบบมันหายไปเลย ความฉ่ำความเงาตอนแรก ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ พาเลตนี้คือแบบสีสวยถูกใจมากนะคะ แล้วก็เขาแนะนำทริคนะคะ ก็คือให้ใช้นิ้วนะคะในการ blend สี เพราะว่าเจ้าตัวส่วนผสมของเขาเนี่ยจะ blend ง่ายนะคะ ในอุณหภูมิของผิวนะคะ แบบแบบมีความอุ่นนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้แบบการ blend สีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เราก็มาลองกัน แล้วก็จะใช้เป็นสี ช่องด้านล่างนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสี glitter glitter แบบ glitter แบบฉ่ำมาก ต่อมานะคะ ก็จะขอใช้แปรงหัวตัดนะคะ กับสีน้ำตาล เราจะลากแบบว่า วิ่งหางเบาๆ ป๊อปจะเขียนเบาๆแบบนี้นะคะ แค่นี้เท่านั้นนะคะ กับสีที่เหลือเนี่ย เราจะมาวาดเป็น dolly eye ก็คือยิ้มแล้วก็ นี่เลย วาดลงไป ดูแบวขึ้นมาเลย ใช้สี glitter กับแปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ในการเพิ่ม ความวิ้ง ความนูนให้ dolly eye ป๊อปจะขอเพิ่มอายไลเนอร์สีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาของเราดูคมขึ้น เราดัดขนตากันค่ะ วิธีปัดมาสคาร่านะคะ เราก็จะปัด ไปทางเดียวกัน ปัดขึ้นปัดขึ้นแบบปกติ ได้ขนตาประมาณนี้นะคะ ขนตาสองข้างคือจะไม่เหมือนกันเลย ไม่รู้ทำไม เขียนคิ้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เจลปัดคิ้ว ปัดให้คิ้วตั้งขึ้นแบบนี้ ก็จะปัดประมาณนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ให้ขนคิ้วของเราเนี่ยดูเป็นเส้นขนนะคะ จะได้แบบ ดูธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวต่อมานะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ ป๊อปก็จะใช้ทั้งสองสีนี้เลยนะคะ ผสมกันเลย ป๊อปจะใช้สีเบอร์ศูนย์สามก่อนนะคะ Coral Tasha นะคะ ปัดเป็นเบสให้ผิว ปัดก็แบบ ปัดให้มันเป็นแบบ ตรงหน้าแก้มกลมๆ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะแบบเป็นสีแบบบางๆ แล้วก็จะใช้เป็นสีเบอร์สองนะคะ Disco Pink นะคะ ปัดลงไปอีกที ตรงหน้าแก้มประมาณนี้ ไม่ต้องเกลี่ยออก แค่แบบกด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 ลงบนหน้าแก้ม ตามด้วยลิปสติกน้องสองคนนี้แล้วนะคะ ป๊อปจะขอใช้รองพื้นหรือว่า cushion นะคะ ที่มันยังติดอยู่ในพับฟองน้ำนะคะ มากลบปากอีกทีนึง ให้ขอบปากของเราเนี่ยไม่ชัดจนเกินไปนะ แล้วบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ในการที่แบบเราใช้รองพื้นหรือว่า cushion ในการกลบขอบปากก่อนนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ปากคล้ำนะคะ หรือน้องๆที่แบบปากไม่ได้คล้ำนะคะ การที่ทำแบบนี้จะทำให้ริมฝีปากของเรานะคะ ไม่คล้ำจากการทาลิปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยในการแบบ ไม่ได้ช่วยจากปัจจัยอื่นนะคะ อย่างดูดบุหรี่อะไรอย่างนี้ไม่สามารถช่วยได้ แต่ว่าสามารถช่วยกลบสีปากได้ สำหรับคนที่ผิวปากเป็นสีชมพูอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ หรือผิวปากสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะ การทาลิปบ่อยๆจะทำให้ปากคล้ำได้นะคะ การทำแบบนี้จะทำให้ปากของเราไม่คล้ำนั่นเอง โอเค เดี๋ยวป๊อปจะใช้เป็นสีเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเป็น undertone ชมพูนะ จะทาแบบเบาๆก่อน มันก็จะ drop สีลิปแบบลงเยอะ จริงๆทาแค่สีเดียวก็สวยแล้วนะ แต่เราจะทาสีแจ๊สโรสนะคะ ต่อ เป็นการเพิ่มมิติให้ปากนะคะ ป๊อปจะเติมนะคะ เป็นลิปแบบ เป็นแบบกลอสซี่นะคะ สีแดงแบบแดงสดด้านใน ก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลุคแบบ ป๊อปแต่งแบบ everyday เลยนะ คือลุคเนี้ยเป็นลุคที่แบบแต่งทุกวันจริงๆ ซึ่งมันแบบมันสวยแล้วมันถ่ายรูปขึ้น ซึ่งป๊อปเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปมากๆนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลุคประมาณนี้ บอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้วันนี้นะคะ คือปังมาก ใช้ดีทุกอัน โดยเฉพาะแบบ โดยเฉพาะไม่ได้อะ คือทุกอย่างมันดีหมดเลย แต่ว่าที่ชอบมากๆเลยละกันนะคะ ก็จะเป็น Palette Eyeshadow นะคะ ซึ่งสวยถูกใจมาก ปังมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้คลิปมันอธิบายเองละกันนะ คือลุคนี้แบบออกมาสวยมากจริงๆ อุ๊ย สวยอะ และผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่ใช้นะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่ามันดีไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรือว่าเป็นสารสกัดหรือเป็นส่วนผสมที่เขาใส่เข้ามานะคะ ซึ่งมันเหมาะมากนะคะ และหลายแบรนด์ของเกาหลีเนี่ยคือไม่เหมาะกับการใช้ในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าป๊อปใช้อันนี้แล้วป๊อปรู้สึกว่าโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ก็คือร้อน เพราะว่าห้องนี้ไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็เปิดพัดลมไม่ได้ เพราะว่ากลัวเสียงจะเข้ากล้องนะคะ ก็คือตอนนี้ร้อนมาก แต่ว่าคือหน้าก็ยังแบบทนอยู่ แล้วก็สัมผัสหน้าไปเนี่ย ตัวแป้งเซตเบลอของเขานะคะ คือทำได้ดีมาก คือไม่มีแบบความมัน ไม่มีเหงื่อ ไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วหน้าก็ยังรู้สึกว่าลื่นๆ แบบรู้สึกลื่นๆนะคะ รู้สึกแบบเนียนๆ เด้งๆ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งแครก หรือว่าหน้าตึงเลย ก็เลยแบบว่า ชื่นชอบนะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆแบบลองไปหาใช้กันดูนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะใช้อยากจะซื้อนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ใน description box ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ป๊อปก็จะสั่งซื้อ Eye Palette นะคะ ป๊อปจะสั่งซื้ออีกสีหนึ่ง ซึ่งมันต้องสวยแน่ๆนะคะ ขนาดสีนี้ยังแบบฉ่ำสวยขนาดนี้นะคะ ป๊อปว่า Eye Palette ตัวนี้คือต้องปังแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครใช้ ป๊อปว่าต้องติดใจเหมือนป๊อปแน่ๆ คือมันสวยจริงแล้วแบบโทนสีที่เขาเลือกเอามาใช้ใน palette นี้นะคะ คือสามารถใช้ได้จริง สีไม่โดด สีไม่แป๋น สีแบบสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ซึ่งก็เลยชอบมากนะคะ และอีกอันนึงก็คือ Undertone Up นะคะ ที่เป็นกลิ่นชาเขียวคือแบบใช้แล้วแบบ feel good มากนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ K-Beauty and Quarantine in Bangkok นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจสามารถไป สามารถไปลงชื่อร่วมกิจกรรมออนไลน์กับเขาได้เลยนะคะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท kintex bangkok นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปลงชื่อแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่า จะเป็นคลิปที่หลายๆคนได้ความรู้นะคะ ได้เปิดโลก แล้วก็ได้ความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ได้ makeup ลุคนี้ไปแต่งเล่นกันนะคะ ซึ่งป๊อปรู้สึกเลยว่า เฮ้ยมันสวยอะมันสวยจริงๆ คือตอนเนี้ยอยู่จนแบบสีปากคือซีดแล้วนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือยังสวยอยู่เหมือนเดิม คือมันปังไหมล่ะ คือชอบมากๆก็คือแป้งสำหรับคนที่แบบหน้ามันต้องชอบมากแน่ๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีแผนจะทำอีกหลายคอนเทนต์เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย